ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวรอบเช้า และรอบเที่ยงของมาดามยู
วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แนวทางวันนี้วิ่งรูด สาม กับ ห้า เจาะ สามศูนย์ สามหนึ่ง เน้น สามสอง สามหก เจาะ ห้าหก ห้าเจ็ด เน้น ห้าแปด และ ห้าเก้า ชุด สาม ตัว แปดสามห้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ